แท่งเหล็กลักษณะคล้ายตะปูเก่า เป็นของดีมาแต่โบราณ เรียกกันว่า ตะปูสังฆวานร ตะปูสังฆวานร หรือที่เรียกกันว่า ชินสังฆวานร เดิมเป็นวัสดุที่สร้างขึ้นจากโลหะผสมตระกูลดีบุก ซึ่งอาจจะมีตัวโลหะกลุ่มของสังกะสี ตะกั่ว ปรอท และอื่นๆนำมาใช้ประโยชน์เป็นตัวยึดโครงสร้างไม้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโครงสร้างของวัด หรือปราสาทราชวัง ในสมัยอยุธยายังไม่มีตะปูหรือน็อตในการสร้างโบสถ์วิหาร สมัยนั้นจึงใช้ชินเขียวทำเป็นตะปู นำมาเป็นตัวตอกสลักโบสถ์ โดยเทและทำเป็นแท่งกลม แท่งเหลี่ยม ปลายแหลม เรียกว่าตะปูสังฆวานร ใช้ตอกยึดเสนาสนะและถาวรวัตถุในวัด ตลอดอายุการใช้งานอันยาวนาน ตะปูสังฆวานรได้ผ่านพิธีสวดมนต์ ทำวัดเช้า เย็น สวดพระปาติโมกข์ และการสวดยติเวลาที่มีการบวชพระใหม่ อีกทั้งหลวงพ่อ หลวงปู่ ในสมัยนั้นก็มักจะนิยมปลุกเสกวัตถุมงคลในโบสถ์สม่ำเสมอ เมื่อโบสถ์วิหารชำรุดหักพังลง อาจารย์ผู้ชาญฉลาดเล็งเห็นว่าตะปูสังฆวานรได้ผ่านกาลเวลา และผ่านการปลุกเสกตลอดมา รวมถึงได้ผ่านพิธีการทางสงฆ์ต่างๆ มาเป็นระยะเวลายาวนาน จึงเชื่อว่าน่าจะเต็มไปด้วยพลังพุทธคุณต่างๆ นั่นเอง เนื่องจากสมัยก่อนไม่นิยมนำของวัดเข้าบ้านโดยตรง ต้องแปรสภาพหรือสร้างขึ้นมาใหม่เสียก่อน เป็นมีดหมอหรือพระเครื่องจึงจะสบายใจกัน ทุกวันนี้ถ้าใครมีไว้ติดตัว ติดบ้าน ก็มั่นใจได้ว่ามีของดีที่ทรงคุณค่าและอานุภาพในตัวพร้อมสรรพเลยทีเดียว